เราอาจจะเคยมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง เรารู้สึกรักใคร่ผูกพันกับเขามาก เราคิดว่าเขานั้นคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเรา เราอาจจะวางแผนที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเขาในอนาคต แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็กลับบอกเลิกลาเรา ทำให้เรารู้สึกเศร้าเสียใจ เราอาจรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบนั้นพังทลายลงมา เมื่อเรารู้สึกเศร้ากับการอกหัก เราควรพิจารณาความสัมพันธ์นั้นอย่างลึกซึ้ง เราจะพบว่าความสัมพันธ์นั้นน่ะเป็นเพียงแค่การรวมตัวกันของอารมณ์ต่างๆ เช่น ความรัก ความผูกพัน ความหวัง ความฝัน อารมณ์เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อความรักจางหายไป ความผูกพันลดลง ความหวังลิบหลี ความฝันแตกสลาย ความสัมพันธ์นั้นก็ดับไปเช่นกัน การยึดติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วนั้นจึงเป็นเรื่องไร้สาระ เพราะความสัมพันธ์นั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา เป็นเพียงแค่การรวมตัวกันของอารมณ์ต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นเอง ก็เหมือนกับที่ในพระพุทธศาสนาได้กล่าวไว้ว่า จิตนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นและดับอยู่ตลอดเวลา จิตหนึ่งนั้นมีประมาณชั่วพริบตา จิตแต่ละขณะนั้นไม่เที่ยงแท้ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จิตที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราเรียกมันว่าจิตต่อเนื่อง continuing consciousness คำว่าจิตในภาษาไทยนั้นมีความหมายกว้างมากๆ แล้วมันก็ครอบคลุมไปถึงจิตวิญญาณขวัญ ดวงวิญญาณผี เพื่อความชัดเจนเราจะแยกจิตออกจากพลังงานที่หลงเหลือจากทางจิต หรือจิตวิญญาณ หรือขวัญ หรืออะไรก็ตามในศาสนาไทยที่มีภาษาในการเรียกกันอย่างนี้นะครับ พระพุทธเจ้านั้นเคยสอนไว้ว่าภาษานั้นเป็นเพียงเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อความหมายเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ตัวความจริง พระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมะไม่มีภาษา ภาษาไม่มีธรรมะ ก็หมายความว่าความจริงนั้นน่ะอยู่เหนือภาษาไม่สามารถอธิบายได้ด้วยภาษาเพียงภาษาเดียวเท่านั้น ในสมัยที่พระพุทธเจ้านั้นยังทรงพระชนชีพหรือมีชีวิตอยู่นั้นนะครับ อินเดียเนี่ยเป็นดินแดนที่มีภาษาหลากหลายมากแต่ละท้องถิ่นก็มีภาษาของตัวเองด้วย พระพุทธเจ้าทรงตระหนักถึงความแตกต่างทางภาษาเนี้ยจึงทรงใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายและตรงกับบริบทของผู้ฟังมากที่สุด เพื่อที่ให้คำสอนของพระองค์เนี่ยสามารถเข้าถึงผู้คนได้ทั่วทุกภูมิภาค ซึ่งสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกไว้นั้นมันก็ถูกต้องอยู่แล้ว เราไม่ควรยึดติดกับเครื่องมือที่สื่อความหมายที่เปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลา เพราะแต่ละช่วงเวลาคำบางคำนั้นก็อาจจะมีความหมายที่ไม่ดีได้เช่นกัน ในหลักวิทยาศาสตร์จิตนั้นเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ทางชีวภาพที่เกิดขึ้นจากการทำงานของสมอง สมองนั้นเป็นอวัยวะที่มีเซลล์ประสาทจำนวนมากที่เชื่อมต่อกัน ซึ่งจิตก็จะเป็นระบบที่ซับซ้อนที่ทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของร่างกาย และความคิดต่างๆของมนุษย์ การทำงานของสมองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพลังงานไฟฟ้าและสารเคมีต่างๆ เมื่อสมองทำงานเซลล์ประสาทก็จะถูกกระตุ้นและส่งสัญญาณไฟฟ้าและสารเคมีต่างๆไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ส่งผลกระทบให้เกิดความคิดความรู้สึกพฤติกรรมต่างๆของมนุษย์พูดง่ายๆเลย จิตก็คือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เกี่ยวข้องกับความคิดความรู้สึกสติและสติสัมปชัญญะ ในพุทธศาสนาเนี่ยจิตและวิญญาณมีความหมายที่แตกต่างกัน จิตหมายถึงสภาพที่รับรู้อารมณ์และความคิดจิตมีองค์ประกอบห้าประการได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณรูปนี่ก็หมายถึงร่างกายเวทนาก็คือความรู้สึกสัญญาคือการรับรู้สังขารหมายถึงความคิดและการกระทำและวิญญาณวิญญาณเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่ทำหน้าที่กำกับการทำงานของจิตและร่างกายแต่หากไม่มีสติสัมปชัญญะวิญญาณก็จะไม่สามารถทำงานได้เช่นกันจิตนั้นก็เหมือนกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ทำงานอยู่บนฮาร์ดแวร์คือสมองของเราโปรแกรมคอมพิวเตอร์สามารถถูกเขียนขึ้นมาใหม่ได้หรือถูกลบทิ้งได้เช่นเดียวกับจิตซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามโปรแกรมที่เราได้ลงหรือว่าติดตั้งลงไปนั่นแหละหรือดับไปตามเงื่อนไขต่างๆเช่นสมองเสื่อมสมองตายสถานะของจิตนั้นก็จะมีอยู่แค่ในร่างกายที่มีชีวิตเท่านั้นนะครับในทางวิทยาศาสตร์นะแต่ยังไงก็เถอะความแตกต่างระหว่างจิตและวิญญาณก็เป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนและอาจไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเนื่องจากเป็นแค่แนวคิดที่อาจจะแตกต่างกันไปตามมุมมองของแต่ละบุคคลด้วยจากการศึกษาการทำงานของสมองนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็ได้พบว่าเซลล์ประสาทแต่ละเซลล์เนี่ยจะทำงานในระยะเวลาที่สั้นมากๆประมาณสิบมิลลิวินาทีจากนั้นก็จะดับไปและถูกแทนที่ด้วยเซลล์ประสาทใหม่ๆกระบวนการนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยทำให้สมองของเราสามารถประมวลผลข้อมูลต่างๆได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังพบว่าจิตของแต่ละบุคคลนั้นจะแตกต่างกันไปตามประสบการณ์และการเรียนรู้ของแต่ละคนด้วยซึ่งประสบการณ์การเรียนรู้เหล่านี้ก็จะส่งผลกระทบต่อการทำงานของเซลล์ประสาทในสมองทำให้จิตของแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยดังนั้นนะครับจิตนั้นไม่ใช่สิ่งที่คงที่แต่เป็นสิ่งที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าก็ได้สอนเรื่องจิตเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเปรียบเสมือนกับสายธารน้ำที่ไหลผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดนิ่งจิตแต่ละดวงเนี่ยเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยต่างๆเช่นสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายและจิตใจโอ้ sorry โทษทีครับใจเรื่องนี้มีหลักฐานในทางพระไตรปิฎกนะพระพุทธเจ้าก็ได้กล่าวไว้หลายแห่งเลยแหละในพระไตรปิฎกเกี่ยวกับเรื่องของจิตที่เกิดแล้วก็ดับไปเช่นในพระสูตรที่ชื่อว่าจิตตวิภวสูตรพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าจิตเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปจิตไม่เที่ยงแท้ไม่มีความยั่งยืนไม่มีความคงตัวไม่มีเจ้าของไม่มีตัวตนในพระสูตรที่ชื่อว่าจิตตสุทธสูตรพระพุทธเจ้าก็บอกว่าจิตนี้เกิดขึ้นแล้วดับไปดับไปแล้วเกิดขึ้นมาใหม่จิตไม่เที่ยงแท้ไม่มีความยั่งยืนไม่มีความคงตัวไม่มีเจ้าของไม่มีตัวตน เมื่อเราเห็นสิ่งใดๆสิ่งหนึ่งเซลล์ประสาทในสมองก็จะส่งผลกระทบกันเพื่อสร้างความรู้สึกมองเห็นความรู้สึกเห็นนี้แหละก็จะเกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่งหลังจากนั้นก็ดับไปและถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกอื่นๆเมื่อเราได้ยินเสียงใดเสียงหนึ่งเซลล์ประสาทในสมองก็จะส่งสัญญาณต่อกันเพื่อสร้างความรู้สึกได้ยินความรู้สึกได้ยินเนี่ยก็จะเกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นจากนั้นมันก็จะดับไปและถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกอื่นๆเช่นกันเมื่อเราคิดอะไรบางอย่างเซลล์ประสาทในสมองเนี่ยก็จะส่งสัญญาณต่อกันเพื่อสร้างความคิดความคิดนี้ก็จะเกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นจากนั้นก็ดับไปและถูกแทนที่ด้วยความคิดอื่นๆเมื่อเรารู้สึกถึงอะไรบางอย่างเซลล์ประสาทในสมองจะส่งสัญญาณต่อกันเพื่อสร้างอารมณ์อารมณ์นี้จะเกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่งจากนั้นก็จะดับไปและถูกแทนที่ด้วยอารมณ์อื่นๆจะเห็นได้ว่าจิตที่เกิดขึ้นในแต่ละชั่วขณะนั้นมีความต่อเนื่องสัมพันธ์กันแต่จิตแต่ละขณะนั้นก็เป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็วซึ่งหลายๆคนนะครับถ้ายังยึดติดกับสิ่งเหล่านี้อยู่นะต่อให้เรารู้ว่ามันเกิดดับเกิดดับใช้เวลารวดเร็วแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเรายังยึดติดอยู่เราก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารได้แม้ใครหลายๆคนจะรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยไม่มีโอกาสหรอกในชาตินี้ที่จะเข้าสู่นิพพานได้แต่เชื่อผมเถอะครับว่ายังไงคุณก็สามารถที่จะดีไซน์ชีวิตของคุณเองได้โดยที่ไม่ต้องขึ้นกับกฎแห่งกรรมในชาติก่อนๆที่ผ่านมาแต่ก็ใช่ว่าเป็นหนี้แล้วจะไม่ต้องใช้เพียงแค่เราอาจจะใช้หนี้ด้วยพลังงานของบุญที่เราได้สร้างขึ้นมามันก็จะทุเลาเวรกรรมหนักๆที่เราเคยได้ทำตามที่เกจิอาจารย์หลายๆท่านได้สั่งสอนหรือเทศนาเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้การเวียนว่ายตายเกิดนั้นเป็นแนวคิดทางศาสนาที่เชื่อว่าจิตวิญญาณของมนุษย์จะเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆตามกรรมที่ได้กระทำไว้แนวคิดนี้มันไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์แต่ยังไงก็เถอะแนวคิดนี้มันยังสามารถอธิบายโดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เบื้องต้นได้อยู่นะครับหากเราเชื่อว่าจิตวิญญาณเนี่ยเป็นพลังงานที่มีความบริสุทธิ์และละเอียดอ่อนไม่สามารถสัมผัสกับโลกทางวัตถุได้พลังงานเนี้ยก็จะสามารถเคลื่อนที่ผ่านอวกาศได้และสามารถเข้าไปยังร่างกายใหม่ได้เมื่อร่างกายเดิมนั้นตายไปแล้วซึ่งแนวคิดนี้จะมีความสัมพันธ์สอดคล้องกันกับแนวคิดของฟิสิกส์ควอนตัมซึ่งเป็นทฤษฎีที่เชื่อว่าอนุภาคสามารถอยู่ในสถานะหลากหลายสถานะได้พร้อมกันและสามารถทะลุทะลวงผ่านวัตถุได้ตัวอย่างเช่นอิเล็กตรอนสามารถอยู่ในสถานะอยู่และไม่อยู่ได้ณตำแหน่งเดียวกันในเวลาเดียวกันและสามารถทะลุผ่านกำแพงบางๆได้ซึ่งถ้าหากแนวคิดนี้มันถูกต้องการเวียนว่ายตายเกิดก็จะเป็นไปได้จริงๆจิตวิญญาณของมนุษย์สามารถเคลื่อนย้ายไปยังร่างกายใหม่ๆได้เมื่อร่างกายเดิมตายไปแล้วส่งผลให้มนุษย์ไปเกิดในภพภูมิต่างๆตามเวรกรรมที่ได้กระทำไว้ร่างกายเนี่ยก็เป็นแค่สื่อกลางที่ช่วยให้จิตวิญญาณสัมผัสกับโลกแห่งวัตถุเท่านั้นเอง ร่างกายก็จะเป็นเหมือนอวัยวะที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อจิตวิญญาณกับโลกแห่งวัตถุ ร่างกายทำหน้าที่รับและส่งข้อมูลต่างๆไปยังสมอง สมองจะประมวลผลข้อมูลเหล่านี้และสร้างความคิดความรู้สึกพฤติกรรมต่างๆของมนุษย์ พระพุทธเจ้าก็ทรงชี้ให้เห็นว่าการยึดติดกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สิ่งของ ชื่อเสียง เกียรติยศล้วนเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ คือความไม่สบายใจ ความไม่สบายใจเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนรวย คนจน คนดี คนเลว ทุกข์นั้นก็มีหลากหลายประเภท เช่น ทุกข์ทางร่างกาย ทุกข์ทางจิตใจ ทุกข์ทางสังคม ทุกข์ทางอารมณ์ เกิดทุกข์ได้ เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์และไม่มีตัวตน เมื่อเราเข้าใจถึงอริยสัจสี่และหลักอนัตตาแล้วเราก็จะสามารถละความยึดติดในสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงได้ หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงและเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ แต่ใครๆก็ต่างพูดถึงคำว่าอริยสัจสี่แต่ไม่เคยได้บอกเลยว่ามันคืออะไรกันแน่ในความหมายที่เราเข้าใจได้ในปัจจุบันสำหรับผมผู้เริ่มต้นอริยสัจสี่ก็คือความจริงที่สูงส่งหรือเราจะให้ความหมายว่าความจริงสุดประเสริฐก็ได้แต่ว่าหลักสำคัญก็คือความจริงนั่นแหละอริยสัจสี่นั่นก็คือความจริงสูงสุดทั้งสี่อย่างซึ่งเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาความจริงที่เกี่ยวกับทุกข์สาเหตุของทุกข์ความดับทุกข์และหนทางดับทุกข์พระพุทธเจ้าทรงอธิบายอริยสัจสี่เนี่ยโดยเน้นหลักอนัตตาซึ่งเป็นการชี้ให้เห็นว่าสรรพสิ่งทั้งปวงไม่มีตัวตนอนัตตาก็จะมีสามลักษณะดังนี้อนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนในมุมมองทางวิทยาศาสตร์แล้วสรรพสิ่งทั้งปวงก็ล้วนประกอบไปด้วยอนุภาคมูลฐานต่างๆซึ่งอนุภาคเหล่านี้ก็มีขนาดเล็กมากจนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยแหละอนุภาคเหล่านี้ก็จะมีพฤติกรรมที่ไม่แน่นอนด้วยไม่สามารถคาดเดาได้และไม่คงที่อนุภาคเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นและดับอยู่ตลอดเวลาสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นและสัมผัสได้ล้วนเกิดจากการรวมตัวกันของอนุภาคมูลฐานเหล่านี้ร่างกายของเราก็เช่นกันประกอบไปด้วยอนุภาคมูลฐานต่างๆเช่นโปรตอนนิวตรอนและอิเล็กตรอนโปรตอนและนิวตรอนรวมตัวกันเป็นนิวเคลียสของอะตอมอิเล็กตรอนโคจรรอบนิวเคลียสอะตอมต่างๆรวมตัวกันเป็นโมเลกุลโมเลกุลต่างๆรวมตัวกันเป็นเนื้อเยื่อเซลล์และเนื้อเยื่อเซลล์ต่างๆก็รวมตัวกันเป็นอวัยวะอวัยวะต่างๆรวมตัวกันเป็นระบบอวัยวะต่างๆรวมตัวกันเป็นร่างกายเซลล์ของร่างกายมนุษย์จะแบ่งตัวและตายไปตลอดเวลาเซลล์ที่ตายไปก็จะถูกแทนที่ด้วยเซลล์ใหม่กระบวนการนี้เรียกว่าการผลัดเซลล์ Cell Turnover การผลัดเซลล์ของร่างกายมนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากเซลล์บางชนิดก็จะมีอายุขัยที่สั้นมากเช่นเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีอายุขัยเพียง หนึ่ง ร้อยยี่สิบ วัน เซลล์ตับมีอายุขัยเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เซลล์ผิวหนังมีอายุขัยเพียง ยี่สิบแปด วันเท่านั้น ดังนั้นร่างกายของเราจึงมีการผลัดเซลล์ใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยแหละ เพื่อให้ร่างกายของเราคงความสมบูรณ์อยู่ได้ การผลัดเซลล์ของร่างกายมนุษย์แสดงให้เห็นว่าร่างกายของเราเองก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ไม่มีการดำรงอยู่อย่างถาวร ร่างกายของเราเป็นเพียงแค่การรวมตัวกันของเซลล์ต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นเอง การเข้าใจหลักธรรมเหล่านี้ได้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจความจริงของชีวิต ช่วยให้เราสามารถปล่อยวางความยึดติด ยอมรับความเปลี่ยนแปลง และดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนให้เราเห็นว่าชีวิตของเรานั้นไม่เที่ยงแท้เต็มไปด้วยความทุกข์และไม่มีตัวตนที่แท้จริง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เรายึดติดกันอยู่นั้น ล้วนเป็นแค่สิ่งสมมุติเท่านั้นเอง มันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอยู่ตลอดแหละ เมื่อเรารู้สึกเศร้ากับการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก เราก็ควรจะพิจารณาว่าบุคคลนั้นเป็นเพียงแค่การรวมตัวของเซลล์ต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเมื่อเซลล์เหล่านั้นตายไปบุคคลเหล่านั้นก็ดับไปเช่นกัน การยึดติดกับบุคคลที่ตายไปแล้วจึงเป็นเรื่องที่ไร้สาระมาก การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดและยากที่จะยอมรับ หลายคนอาจรู้สึกโศกเศร้าเสียใจ คิดถึงคนที่รักจากไป บางคนอาจโทษตัวเองว่าทำไมคนรักถึงจากไป บางคนอาจรู้สึกโดดเดี่ยวและอ้างว้าง การเข้าใจในหลักอนัตตาก็จะช่วยทำให้เราเข้าใจความจริงของชีวิต ช่วยให้เราสามารถปล่อยวางความยึดติด และยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ การยอมรับความตายหรือความสูญเสียนั้นเป็นเรื่องยาก แต่การเข้าใจความจริงของชีวิตจะช่วยให้เรายอมรับความตายได้ หรือการสูญเสียได้ การเข้าใจในหลักอนัตตาจะช่วยให้เราเห็นว่าการตายความสูญเสียเป็นแค่เรื่องธรรมชาติของชีวิตเท่านั้น เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ ทุกคนเลยนะครับ ทุกคนเลย เมื่อเรายอมรับความตายหรือการสูญเสียเราจะปล่อยวางความยึดติด เราสามารถจดจำคนที่เรารักของที่เรารักได้ โดยที่เรานั้นไม่ต้องโศกเศร้าหรือเสียใจ เพราะเราเข้าใจแล้วว่ามันไม่มีสิ่งใดที่จะคงทนอยู่อย่างถาวร เราสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ด้วยความหวังและความสุข